สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอป Royal Casino นะครับมาอยู่กับเกมมหาศึกชิงบัลลังก์นะครับเสียงเบาไปนิดนึงก็ขออภัยนะไม่ได้ใส่หูฟัง Small Talk นะครับ อ่ะโอเคช่วงนี้ในส่วนของเกมก็รู้สึกว่าจะปรับมาเป็นปกติแล้วก็เล่นแล้วไม่ค่อยดูดเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นปกติคือแค่ bet 20นะครับผมมีอยู่ 300,000 ชิปเนี่ยปล่อยทั้งคืนเนี่ยหมดนะ เป็นครั้งแรกนะครับที่หมดเพราะปกติผมมีประมาณ 50,000 60,000 ชิปเนี่ยผมเล่นไป ผมตั้งไว้แค่ bet 20เนี่ยไม่หมดนะ คือแถมบวกอีกต่างหากนะครับ แต่ ช่วงหนึ่งก็ เล่นไปเล่นมาเนี่ย แค่ bet 20ก็ยังหมดคิดดูมี 300,000 ชิปนะครับว่ามันจะดูดขนาดไหนนะ ถ้าเล่น bet 500อะไรประมาณนี้ก็ว่าไปอย่าง bet 100เนี่ยมันก็มีโอกาสหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ได้ไปเรื่อยนะผมก็ได้ขายชิปไปแล้วนะครับผมก็มาทำตามสัญญานะถ้าผมบวกผมก็จะแจกนะครับแต่ว่า ผมขอเป็นแจกทาง Wallet นะครับ ผมก็จะเป็นซองสุ่มแล้วกันนะเป็น2รางวัลรางวัล20 บาทนะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าก็ร่วมกิจกรรมสนุกๆกันนะครับมี2รางวัลนะ เดี๋ยว เล่นอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมค่อยออกไปแล้วกันนะ ในส่วนของตัวนี้ ผมตั้งค่าหลักๆเลยนะครับ ก็มีเนี่ยก็มี4ตัวนะที่ผมเล่นนะครับอันนี้เป็นห้องระดับกลางนะครับ มี 250,000 ชิปขึ้นไปนะ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ ตัวล็อกก็อย่างอื่นไม่มีนะ ตัวว่างนะครับก็วางไอ้ตรง7อันอันนึงนะครับแล้วก็ตัวมุมขวา ตัวหนึ่งนะส่วนใหญ่ผมใช้เป็นตัวปืนหมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมปล่อยให้มันยิงเองดีกว่าไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่นะครับ คือบางทีเราไปล็อกม้าน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่นะ บางทีมันไม่ตายมันไม่คุ้มเท่าไหร่ ตอนนี้ก็บวกมาละ 350,000นะครับ เมื่อวานนี้เล่นไปเล่นมาบวก ผมเล่นแล้วผมนอนนะ คือผมปล่อย bet ละ เมื่อวานนี้ bet ละ100นะครับแล้วผมก็นอนเนี่ยผมก็ตั้งแบบนี้เนี่ย คือผมกะว่าให้มันเหลือสมมติผมมี1ล้านชิปนะครับตอนนี้ผมก็กะไว้ให้มันเหลือสัก 800,000เงี้ย ประมาณนี้แล้วก็ตั้งไว้นะครับ2เท่าให้มันบวกก็ ถ้ามันบวกถึงจุดสูงสุดก็มันก็จะหยุด แต่เมื่อวานนี้ตื่นเช้ามาคือมันบวกนะก็เลยโอ้โห แปลว่าน่าเล่นนะช่วงนี้ ก็ต้องดูเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าเกมไหนแตกดีก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกทีนึงว่ามันแตกดีจริงไหม แต่ว่าในส่วนของตัวนี้ผมว่ามันก็แตกดีอยู่ เพราะผมก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็ขายได้นะ คือผมเล่นได้ 2M อ่ะ ก็บวกไปนะครับ เมื่อวานนี้ผมเล่นรู้สึกว่าเกมล่าโจรสลัดนะ ไอ้ล่าสมบัติโจรสลัด มีอยู่ 200,000 ชิปนะครับ เล่นถึง 2M นะครับ ขึ้นเล่นถึง 2 ล้าน ตอนนี้ก็จะบวกมาแล้วเนี่ย ก็บวกไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวยิงตัวนี้มันตายก่อน เพราะว่ามันจะเดินเข้าฝั่งแล้ว ไม่ตายไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เราบวกมาแล้ว 400,000 ชิปนะครับ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอนิดนึงนะ คือถ้าเราบวกถ้าเรามันเริ่มลดเนี่ย เราตั้งเป้าไว้แล้วก็กดออกดีกว่านะครับ เราค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดนะ เราไม่ต้องเร่งเบ็ดอะไรนะครับ ยิ่งเร่งยิ่งเสียนะ คนนี้เขายัง บวก 2.4M นะครับ เขาใช้มังกรนะ เท่าที่ดูนะครับ เขาใช้กี่ตัวเนี่ย 6 ตัวนะครับ โอเค ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวผมตั้งเป้าไว้สัก บวก 600,000 ชิป ผมก็จะ พอนะ เราไม่ต้องเอาเยอะนะครับ แล้วเราค่อยขยับเข้ามาเล่นใหม่ดีกว่านะ ค่อยๆเล่นไปดีกว่า แต่ว่ามีช่วงหนึ่งช่วงต้นเดือนนะ คือผมได้ขายแทบทุกวันนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ แล้วก็เดือนเมื่อกี้ผมได้ขายทุกวันเลย แทบทุกวันนะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ประวัติการขายเนี่ย คือเหมือนขาย 10 วันรวดหรือเปล่านะ ขายวันละ 2M 3M 5M อะไรเงี้ย บางวันวันหนึ่งขาย 5 รอบก็มีนะครับ 5-6 รอบ ขายทีละ M 2M ผมก็ขายนะ คือเราเล่นเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ ใกล้ถึง 600,000 ละ ถ้า 600,000 ผมก็พอนะ เราตั้งเป้าไว้ก่อน แตกไหมเนี่ย เราไม่ได้นี่หว่า ตอนนี้จริงๆเราก็หยุดเล่นได้นะ คือเราบวกมาครึ่งเกมละ บวกมา 500,000 เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็เป็นเงินประมาณ 50 บาทนะ เนี่ยเราบวกมาก็ถือว่าโอเค ส่วนตัวไอแนวโน้มเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับ แต่ละตัวมันได้เท่าไหร่แล้วเราเคยได้สูงสุดเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันไม่เคยบอกว่าเสียสูงสุดเท่าไหร่ แต่ว่ามันบอกแค่แนวโน้มที่เราได้สูงสุดเนี่ยเคยได้เท่าไหร่ คงจะไม่ถึง 600,000 มั้งเนี่ย อีกนิดนึงก็ถึงละ ยิงแตกไป โอ้โห ไม่มีตัวแตกเลยนะ แนวโน้มน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ผมว่ามันไม่ขึ้นเกินกว่านี้ละ ได้ลูกบอลเดี๋ยวบอลลูนมานะครับ สองฝั่งเลย โอ้โห แต่ว่าได้น้อยจัด ลองยิงไอตัว น้ำแข็งดิ มันจะแตกง่ายไหมช่วงนี้ ถ้าแตกไม่ง่ายเราก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ดีกว่า เป็นบอลลูนไปนะครับ เพราะว่าเราล็อกตัวเดียวมันอาจ มันก็ยังล็อกตัวเดียวอยู่ ได้บอลลูนมาอยู่ ก็อยู่หลักๆ 500,000 ยังไม่ขึ้นเป็น 600,000 ที่เราตั้งไว้นะครับ อีกนิดนึงก็ขึ้นละ ได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมว่าผมพอดีกว่านะ เราตั้งเป้าไม่ต้องเอาถึง 600,000 นะครับ 500,000 แล้วก็พอได้แล้วแหละ โอเค กดหยุดไปนะครับ ปึ๊บ อยู่ที่เท่าไหร่ 550,000 นะ ก็บวกมานะครับ ช่วงนี้ก็แตกดีพอสมควรนะ เมื่อเช้านี้ขายไป 2M นะครับ ให้ดูนะ ในส่วนของเมื่อเช้านี่ครับ ขายไปช่วง 8:17 น.นะครับ ในส่วนของรับโปรโมชั่นเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ ผมรับ ครั้งล่าสุดก็คือวันที่ 21 นะครับ เวลา บ่าย 3:16 น.อันนี้รับไป 40,000 ชิปนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 22 นะ แต่ว่าที่ผมขายก็คือผมเล่นได้เองนะครับ ทีนี้มาสุ่มเอาการ์ดกันดีกว่านะ ซองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าในส่วนของ แอปอะไรวะเนี่ย True Money นะครับ เข้า Wallet ไป ก็สุ่มเอา2รางวัลครับ ไม่เยอะ แต่ว่า ผมก็แจกเท่าที่ผม ทำได้นะ เงินผมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่ว่าร่วมสนุกสนุกกันไป 2รางวัล มันต้องส่งของรางวัลนะครับ เป็น 40 บาทนะ ก็รางวัลละ 20 นะครับ 2 รางวัล ก็ร่วมสนุกกันเนาะ อันนี้2คนมันก็จะได้คนละ 20 บาทนะครับ ก็ เงิน ทองไหลมาเทมา สร้างซองนะครับ โอเค ยืนยันไปปุ๊บ เดี๋ยวผมคัดลอกทีนี้ปุ๊บ ก็รอ เล่นเลยดีกว่านะ นี้หมดเขตวันไหนวันที่ 25 นะครับ ลิงก์ตัวนี้จะหมด กี่วันเนี่ย 3 วันนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่กดได้ก็ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ